ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสรินพร วิสิฐสัทธาพงศ์นะคะ เป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เป็นตู้อบ UVC นะคะสำหรับฆ่าเชื้อ วัสดุสิ่งของทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์ ของเล็กของน้อย หรือว่าหน้ากากอนามัยก็ตามสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ โดยหลอด UVC ที่ใช้เนี่ยจะใช้ที่ความยาวคลื่น สองร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด นาโนเมตร ซึ่งเป็นช่วงความยาวคลื่นที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดี ส่วนระบบ safety เครื่องนี้ก็จะมีค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า UVC ทำลายเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ และก็ดวงตาของมนุษย์นะคะ เราจะมีระบบ safety ที่เมื่อเครื่องเดินอยู่ แต่ว่ามีคนเปิดเครื่องจะตัดอัตโนมัติค่ะ ส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็จะใช้กับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ของแพทย์และพยาบาลค่ะถ้าเป็นหน้ากากพื้นฐานอนามัยธรรมดาเนี่ยค่ะ มันจะมีเส้นใยอยู่ จริงๆแล้วเขาเกิดมาเพื่อใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องมีการใช้ซ้ำก็ไม่ควรเกิน สาม ครั้ง คิดว่ากำลังดี เพื่อให้ตัวเส้นใยยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ใช่ว่าเราในโลกนี้จะมีแค่โรคที่เกิดจากโควิด สิบเก้า แต่ทุกวันนี้ก็มีโรคต่างๆมากมายที่มันเกิดจากการที่เราสัมผัสนั่นเองที่เราไปจับของเข้าปากขยี้ตา ถ้าตอนนี้ดูในตลาดหนูจะเห็นว่ามีตู้ขายเยอะแยะมากมาย โดยที่บางตู้ข้างหน้าก็เป็นกระจกใส จริงๆแล้ว ยู วี ควรทำงานในพื้นที่ปิดเพื่อให้มีการสะท้อนของแสงเต็มที่ ข้อแตกต่างอีกข้อนึงก็คือว่าอาจารย์มีการคำนวณ ยู วี dose ยู วี intensity พื้นที่ระยะเวลาตามสูตรตามตารางอย่างแน่นอน แต่ที่ทำขายกันบางที่ก็ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี หลอดเล็กๆ แล้วก็สวยงามเป็นหลักอาจจะแบบแค่สวยงาม แต่ว่าข้างในใส่หลอดนิดเดียว แล้วคนก็ไม่รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้อง อันนี้มีมาตรฐาน รวมทั้งอาจารย์มีการตรวจสอบว่ามันฆ่าเชื้อได้จริงหรือไม่ในห้องปฏิบัติการทางชีวการแพทย์ด้วยว่าก่อนที่ใส่เข้าไปมีเชื้อปาดเชื้อไว้เลยค่ะ อาจารย์เอาเชื้อโรคจริงๆ ปาดลงบนกระเป๋า แล้วก็ใส่แล้วก็เช็คลงบนเพลทอาหารดูก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ไปในเครื่องตั้ง ห้า นาที เอาออกมาปาดที่เดิมไปเช็ค ปรากฏว่ามันฆ่าเชื้อได้จริงๆค่ะ แต่ว่าอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ในตลาดค่ะมีขายเยอะมาก ในก่อนหน้านี้จะไม่มีการประกาศห้ามว่าห้ามค้าขายหลอด UVC อะไรกันตอนนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีประกาศออกมาแล้ว ซึ่งของเราเนี่ยถ้าตอนนี้มีประกาศตัวนี้ออกมา ก็จะเป็นการการันตีว่าจะมีเฉพาะของที่มีคุณภาพเท่านั้นที่ขายได้ ดังนั้นของเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปสู่ตลาดได้ เพราะว่าเราเน้นที่คุณภาพ